ไปดูที่การช่วยเหลือจากโรงไฟฟ้าลำตะคองชลภาวัฒนาค่ะก็มีการมอบวัตถุดิบเพื่อนำไปประกอบอาหารให้กับทางคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีมหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมาสำหรับประกอบอาหารนะคะเพื่อส่งมอบให้กับบุคลากรทางการแพทย์ที่ปฏิบัติหน้าที่ดูแลผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ค่ะ ศูนย์ปฏิบัติการส่งเสริมอาชีพอิสระครัวราชภัฏของมหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมานำโดยผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรสุดาใจโลวณิชชัยรองอธิการบดีฝ่ายแผนและงบประมาณพร้อมด้วยผู้ช่วยศาสตราจารย์สุธิราเข็มทองผู้ช่วยอธิการบดีฝ่ายประกันคุณภาพการศึกษาผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรสุวิยาปรารถนาดีชาติวัฒนาการผู้ช่วยอธิการบดีฝ่ายกิจการทั่วไปและอาจารย์จากสาขาวิชาคหกรรมศาสตร์ได้เป็นตัวแทนในการรับมอบวัตถุดิบประกอบอาหารจากโรงไฟฟ้าลำตะคองชลภาวัฒนาการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยค่ะ
ทั้งนี้นะคะ นายดนุนันท์ชัยทุม หัวหน้ากองเดินเครื่องโรงไฟฟ้าลำตะคองชลภาวัฒนา พร้อมด้วยนางอรวรรณกอบวิทยาพนักงานวิชาชีพระดับสิบ ทำการแทนหัวหน้ากองเดินเครื่องโรงไฟฟ้าลำตะคองชลภาวัฒนา และนางสาวโบรินทร์ศรีมงคล นักวิทยาศาสตร์ระดับเจ็ด แผนกมวลชนสัมพันธ์และสิ่งแวดล้อม เป็นผู้มอบวัตถุดิบประกอบอาหารให้กับครัวราชภัฏเพื่อใช้สำหรับผลิตอาหาร และนำไปมอบผ่านเหล่ากาชาดจังหวัด เพื่อมอบให้กับบุคลากรทางการแพทย์ส่งต่อความห่วงใยและมอบกำลังใจกับบุคลากรที่ปฏิบัติงานทุกหน้าที่ในช่วงวิกฤตโควิด สิบเก้า ระลอกนี้ค่ะ
โดยศูนย์ปฏิบัติการส่งเสริมอาชีพอิสระหรือครัวราชภัฏของมหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมานะคะเขาก็เริ่มส่งมอบเบเกอรี่ตั้งแต่เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด เมษายนเป็นต้นไปนะคะจำนวนวันละ สองร้อยสิบ ชุด ส่วนด้านการผลิตอาหารค่ะครัวราชภัฏจะเริ่มดำเนินการส่งมอบในวันที่ สอง พฤษภาคมนี้จำนวนวันละ สามร้อยสามสิบ ชุดแบ่งเป็นมื้อกลางวัน สองร้อย ชุดและมื้อเย็น หนึ่งร้อยสามสิบ ชุดตามลำดับที่เหล่ากาชาดจังหวัดจัดตาราง